หนักบ่ท้อ เหนื่อยน้องก็ บ่แค ขอเพียงแต่ ได้สิทธิ์ดูแล ได้ทำดีต่อ ยืนผ้าซับเหงื่อ <coughs> โก
แหม
โอ้ย
ดำนาอารมณ์ดีเชียวนะคะท่านประธาน
เบื่อแล้วกูเอ้ยกับงานเอกสาร
ค่ะ
เบื่องานเอกสารเบื่อประชุมเดี๋ยวเขาก็ให้ไปประชุมขึ้นเครื่องไปประชุมที่กรุงเทพ
ค่ะ <laughs> โอ๊ย
โอ้ยกลับมาใช้ชีวิตบ้านนอกคอกนาแบบเราดีกว่า
สโลไลฟ์บ้างเนาะ
ใช่ฮะเนี่ยวันนี้ก็เลยดำนาซะหน่อยยังกู
โอ๊ย ดำมากี่วันแล้วคะนี่กล้าเหลืองเชียว <laughs>
ก็ติดประชุมยังวะ
โอ้ <laughs>
คือเอากล้ามาเนี่ยก็2 อาทิตย์
ไหนขอดูความเหลืองของต้นกล้าท่านประธานหน่อย
ไม่ได้เหลืองธรรมดานะกูเหลืองของแท้เลยนี่
เหลืองทองมากเลย
ใช่นี่มันเป็นสายพันธุ์ทองคำ
ป๊าดจะรอด <laughs>
หอมมะลิทอง หอมมะลิทอง
สั่งกล้าไว้อาทิตย์กว่าๆนะคะ
2 อาทิตย์โก
กว่าจะว่างมาดำ
นี่2 อาทิตย์พอดีตอนเนี้ย
ค่ะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ว่าเราไม่ว่างมาดำมันเป็นสูตร
ค่ะ เป็นสูตร
ใช่
เคล็ดลับอีกแล้ว
เราต้องทำให้กล้าเหลืองไหม
แม่นบ่
พอกล้าเหลืองเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราไปดำปุ๊บกล้ามันกลัวตายไงแต่โกพลึบๆเลยโก
ค่ะ โอ๊ย
นี่สูตร
เอ้ย ต้องคอยติดตามดูด้วยนี่
ถ้าสมมุติว่าผมมาถ่ายคลิปซ้ำใหม่นั่นหมายความว่าถ้าเงียบไป ไม่ต้องพูด แสดงว่าไปประชุม
รู้กัน <chuckles>
<laughs> นี่แหละโกชีวิตชาวนาไหม
ทำทุกปีไหมคะนี่ท่านประธาน
เขาเรียกว่า โอ้โห อันนั้นมันความคิดอะไรของกู
ฮะ
เกษตรยุคใหม่เนี่ยเขาไม่ทำทุกปีเลย
โอ๊ย ใครๆเขาก็ทำกันทุกปี
ตายแล้วการทำ
มีนาเขาทำนากันทุกปีพอถึงฤดู
นาทุกปีก็หลังค่อมหมดเลยกู
เอ้ย ก็จริง
การทำนาเนี่ยวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยเหมือนของผมเนี่ยผมทำปีหนึ่งปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็หยุด3 ปี
ค่ะ
หยุดพื้นที่นี้ไม่ต้องทำเลย
อ้อ
รู้ไหมทำไม
ทำไมคะ
ได้ข้าวเยอะ
อ๋อ
ก็เราทำปีเดียวเนี่ย
เนี่ยๆๆทำแค่นี้ได้ข้าวเยอะ
5 ตันกู
กินได้3 ปีเชียว
กิน3 ปี
<laughs>
ทำปุ๊บกิน3 ปีใน3 ปีนั้นเน่ะเราเลี้ยงง่ายขึ้นเลยหรือไม่เราก็ทำอย่างอื่นได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เอางัวเอาควายมาผูกปุ๊บเนี่ยมันขี้ใส่ก็ได้
อา
เป็นปุ๋ยใช่ไหมกู
ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็หมักดินไว้ต่อ
ค่ะ
3 ปีดินดีพี่ดู
โอ้โฮ
โอ้โหใหญ่ นี่ ดู
โอ้ นี่ๆๆๆๆๆ
เห็นไหมเต็มไปด้วยธาตุอาหารจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส
ค่ะ <laughs> คือสิคักเนาะ
เนี่ยพอเราทำนาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพอได้ข้าวเยอะใช่ป่ะเราก็หยุด3 ปีเราก็มีเวลาที่จะทำอย่างอื่นได้กู
อา โอ
เราก็ไป้นั่งเสียบมะเดื่อแล้วก็เอามาขายต่ออะไรเนี่ย
โอ้ ก็คือทำนา3 ปีครั้ง 3 ปีครั้ง
3 ปีครั้งฮะ
โอ
3 ปีทำครั้งหนึ่งเพราะว่าได้ข้าวเยอะนี่โกรู้ไหมข้าวเยอะตะกี้เนี่ยผมก็กินข้าวเนี่ย
้ แจ๋วๆๆๆ ค่ะ
เพิ่งเสร็จเนี่ยแล้วก็มา
โอ๊ยกินกันเหนื่อย
คือบอกตรงว่ากินกันเหนื่อยเลยโก
<laughs>
คือความที่เราได้ข้าวเยอะนะ
โอ้
เนี่ยชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ย
โอ้
แต่บอกตรงว่าอยากใช้ชีวิตแบบนี้มากกว่า
ค่ะ
ไปประชุมอยู่ที่สาทร
<laughs> โอเคเลย ขอบคุณท่านประธานมากเลยมาบอกเคล็ดลับดีๆ
ครับนะเคล็ดลับนะ
ทำนา 3 ปีครั้ง
เคล็ดไม่ลับไอ้ที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยเคล็ดไม่ลับ
อ๋อ ค่ะ
แต่อย่าทำเลย
<laughs>
<laughs> ให้ผมทำคนเดียว
ค่ะ
อันนี้มันสำหรับคนที่แบบว่าระดับ
ประธาน
ผู้บริหารสูงๆ
โอ้ไม่มีเวลา ค่ะ 3 ปีทำครั้ง
ครับผม นำยากตะกี้กูดำตรงโน้นอ่ะ ดำแล้วก็เดินไปข้างหน้าก็ไม่มีใครบอกไง
อะฮะ
ดำเสร็จเดินดำก็เดินหน้าเนี่ย
ดำเดินหน้าเหยียบหมดเลยท่านประธานเอ๋ย
เหยียบหมดเลย ไอ้ฝั่งนึงอะดำเมื่อวานกู
ค่ะ
มาดูตอนเช้า นะ
ลอย
สงสัยมันเสียชีวิตลอยอืด
<laughs> โอ๊ย ใครจะเชื่อท่านประธานก็ใช้จักรยานก่อนเด้อ
อย่า
เออ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะระวังลอยกอนั้นน่ะจะลอยแล้วนั่น
ก็ขอบคุณพี่ สิลอยไปใส่
<laughs>
มันสิลอยถ้ามันใกล้สิลอยเราเห็นปุ๊บเราก็เอาดินมาโปะโคน
เอาดินโปะโคน <laughs> เป็นการปลูกข้าวแล้วบ่แม่นดำนาแล้ว
ก็ดำนามันก็คือการปลูกข้าวนั่นแหละกู
อาโอเค ขอบคุณท่านประธานมากเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับอ่ะ เดี๋ยวนี้ผมทำดำให้เสร็จก่อนโอ้ยกว่าสิแล้วนะกู
เอาให้เสร็จนะคะท่านประธานก่อนค่ำนะคะ
ครับ กล้าครับโอ้ย ยากเลยเนาะ